8 ปีไม่เคยนอกใจเลย แดนนี่อดีตสามีมิ้วกี้เปิดใจเสียงสั่นเรียกได้ว่ามิ้วกี้ ไปรยายูทูบเบอร์สาวชื่อดังออกมาประกาศลดสถานะกับแดนนี่ ดานิเอล เบล็สซิ่ง สามีหลังจากที่แต่งงานอยู่กินด้วยกันมาหลายปี และก็มีข่าวของทั้งคู่ออกมาให้แฟนๆ ได้ติดตามกันอยู่เป็นระยะระยะจนสุดท้าย แดนนี่และมิ้วกี้ตัดสินใจหย่าขาดจากกันไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อน เรียกว่าเป็นการยุติสถานะสามีภรรยากันสมบูรณ์ ล่าสุดแดนนี่ ดานิเอลได้มานั่งเปิดใจครั้งแรกกับปุ๊กลุกฝนทิพย์ในรายการ Turning Point EP 7 แดนนี่เปิดใจพร้อมน้ำตาครั้งแรกเรื่องความรัก ซึ่งบางช่วงบางตอนแดนนี่ต้องเสียงสั่นน้ำตาคลอเมื่อต้องพูดถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของตัวเอง โดยแดนนี่เริ่มเล่าว่าคบกัน 8 ปี ผมไม่เคยเจ้าชู้ ไม่เคยนอกใจ ไม่เคยมีกิ๊กกักอะไรเลย 8 ปีเต็ม แต่มีผู้หญิงมาขอคุยด้วย แต่ผมก็ไม่ได้ยุ่งเลย 8 ปีไม่มีเลยแต่ละช่วงเวลาชีวิตก็มีอะไรให้ทำ หรืออีกมุมหนึ่งเราก็อาจจะผ่านช่วงชีวิตโสดมาเยอะแล้ว ตอนนั้นเป็นดีเจจัดรายการอยู่ แต่เวลาค่อนข้างดึกก็เท่ากับว่าไม่มีเวลาให้ครอบครัวแน่นอน แล้วก็ได้ครอบครัวมาเลย ตอนวางแผนเสร็จปุ๊บได้เลย หัวเราะกะจะแต่งงานปลายปี บินไปถ่ายพรีเวดดิ้งที่อเมริกา กลับมาปุ๊บแต่งก่อนเลย ทุกอย่างพร้อมหมด เหลือแต่ใจ น้องกาเนสมาจากอเมริกา เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก พอมีลูกทำให้โฟกัสในชีวิตเปลี่ยน ตื่นเช้าทำงาน สร้างเนื้อสร้างตัว ปูพื้นฐานให้กับลูก ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วแหละ มีเรื่องของการคุยกัน และกำหนดทุกอย่างชัดเจน เลยทำให้สถานการณ์ดีขึ้น ผมได้เจอลูก ได้ไปส่งลูกที่โรงเรียน ได้พาลูกไปเล่นกีฬา มันก็ช่วยในเรื่องสภาพจิตใจให้ดีขึ้น แม้ลูกเขาจะยังเด็ก แต่เขาก็รู้เรื่องนะ แต่ลูกก็จะมีคำถามนะว่า daddy ไปอยู่ไหน แค่ลูกถามแค่นี้ก็ต้องหลบลูกเลย ใจมันสั่น daddy โอเคไหม น้ำตาคลอเสียงสั่น อะไรก็ตามที่ให้เด็ก 5 ขวบไม่โดนกระทบ มันคือเป้าหมาย อะไรจะเป็นอย่างไร เรามีอันนี้ก็ทำให้เราเดินต่อ เพราะเรื่องลูกสำคัญที่สุดอยู่แล้ว